เริ่มละ
อ้าวส้มตำกันจ้า อ่ะจ้าจ้าจ้า จ้า ส้มตำส้มตำ
แฮะมีหอมแล้วแฮะ
อ่า ใส่ให้หมดเลย ใส่ให้หมดเลยจ้า อืม จ้า ทีนี้ก็เป็นเครื่องปรุงจ้า จ้ามะเขือเทศ นี่มะเอิก หูบอหูบอบักเอิกหูบอ อืมใส่อีกหน่วย ใส่อีกหน่วย ใส่ทั้งเม็ดเลยทั้งไม่ใช่ทั้งเม็ด อืม อีกนิดนึง ไม่ต้องเปรี้ยวมาก จ้ะทีนี้ก็เป็นสูรส ใส่เยอะมันก็จะร่วงลงไปกองนะคะ ใส่แบบ พอดีพอดี ปลาร้า หน่อยหนึ่ง อืมอืมอืม เหยาะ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  อ่า นี่ก็เป็น สับใส่ถุงมาแต่เช้าแล้ว บักฮุงเฮิม อ่า อ่าทีนี้ก็เป็นการตำแล้วจ้า นี่ก็ได้ อืม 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 แซ่บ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  อืมอืม น้ำลายไหลเลยทีนี้ ตากล้องพูดหน่อยสิ อร่อยเนาะ
น่าแซ่บน่าแซ่บ
เออเป็นตาแซ่บตัว
เป็นตาแซ่บ
เออเป็นตาแซ่บ อ้าวพอแค่นี้ไม่ต้องชิม อ้าว ไม่ต้องชิมไม่ต้องชิมอ่าละ อืม
อื้อหือสีสัน
อืม สีสันเป็นตาเนาะ โอ้ อ้าว จ้า อร่อยอร่อยจ้า